เข้าหน้าด้วยเข้าหน้าด้วย
ฟาว กรรมการกรรมการ นกหวีดหวานเป่าช้า
ฟังนกหวีดนะพี่ฟังนกหวีดกรรมการเป่าค่อยหยุด
อัดเต็มกรอบนั่นเลย จานเต็มข้ออ่ะอัดเต็มกรอบเลย กระชอกมาเดี๋ยวมีคนซ้ำอยู่แล้วอ่ะ
สวยสวย
โอ้
ยิงพวกนี้มันต้องยิงเท้า
ไป
เหลืองได้เหลือง
ลงไปลงไป
เราได้เราได้
กว้างกว้างดี
คนเดียวกัน เยอะเลย
หนึ่งสองคน
เข้าหน้าด้วยเข้าหน้าด้วย
เฮ้ย
โอ้โห
คนเช็คคนเช็คดิพอยขวา
ระวังหลังแซงปล่อยบอล
เสียบกันครับเสียบครับระวังข้างหลัง
จัดแล้วพี่หลัง
ไป
อุ้ยยาก ต่อไหม
ฟาวฟาวโอเค
อ้าว
โอ้ฟาวเราเฮ้ย
เรา ได้จุดโทษแล้ว
เอาลงมาแล้วนาย พี่หลังขยันหน่อย
ยอด
ไปพี่หลังไป
ได้เลยพี่หลังสุดยอด
เอาช่วยหลังหน่อยเอาโอเค ไปไปไล่หน่อยช่วยไล่นิดนึง
หลังลงมาช่วยก่อนหลังลงมาช่วยเกมรับก่อน
ใช่ใช่
เหยียดร้อยไหม
บอล 7 คนนะไม่ใช่บอล11นะ
เออ
กาแฟก็ยังดี
อืม
no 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 ไม่เป็นไม่เป็นไม่เป็นโอเคสุดยอด
โอ้ โอเคโอเค
เซตโอเค
เป็นไงเย็นเย็นเย็นค่อยๆไป ไป ไปไปไปพี่ลังขยันหน่อยขยันหน่อยเข้ามา หลัง
เยี่ยมมากอย่างโห
เยี่ยมไป ใจเย็น ช่วยกันไล่ ไปเซตไปใหม่เซตไปใหม่ ระวัง
ยัง
ยังเหลี่ยมนอก
เยี่ยมเยี่ยมนะ โอเคโอเคโอเค
เหยียบมาช่วยด้วย เอาเข้าไป ไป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 ระวังฉีกไปฉีกไป ฉีกไปฉีกไป
โอ้โห
อุ้ย
เข้าซ้ายไม่เข้าขวา
เอาดูบอลมาแล้ว เอาพี่หลังประกบไว้เอาพี่หลัง ดูไว้ โอ้
บอลรับแบบลงไปช่วยด้วย บอล7คนไม่ใช่บอล11
ดูตัวด้วย ดูตัวไว้ติดไว้ติดไว้ไปไหนไปด้วยกันเออดูไว้ ดูไว้ โอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไหวไหมคุณพี่
โอเคโอเคอกอยู่อกอยู่ได้เก่ง
<laughs> ไม่ทันเก่ง ไปไปไปลังไประวังระวัง ระวังระวัง ระวัง ชิดไว้ชิดไว้ไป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 
ขวางมาขวางมาขวางมา
ไปไปอ๋อ ไป
อุ้ยสายไป สายไปเลยไอ้ยา
โอ้ ย
โอ้สวัสดีครับ
สุดยอด
อุ้ยได้
โอเคโอเคโอเคฉวยโอกาสได้ดี
ยอดสุดยอดเกือบแล้วเกือบแล้ว
แต่มันเหลี่ยมนอกเฉยๆเหลี่ยมในเรียบละ
เอาแล้วเอาแล้ว
เอาไปลางขยันหน่อยเกือบได้ละมันเหลี่ยมนอกเฉยๆเหลี่ยมในไปแล้ว
สวยสวยสวย
ไปดูบอลด้วยพี่
อุ้ย
โอ้โก บอลมันแอดกับ
จานลงไปบังก่อนบังบอลแล้วกัน
<laughs>
แข่งสองเครื่อง
ครับครับสองรอบครับในรอบคู่สองนี่ก็รอบคู่สี่ครับ
หลังผมยังเยอะอยู่ยังไม่ค่อยเล่นเท่าไหร่ครับ
เอาดูคนด้วยดูคนด้วยดูคนด้วย โอเค
ยัง
ไปไปตามไปสุดๆ
เหนื่อยเสียมาเสีย
เราได้ทุ่ม
เล่นมาสองรอบ
เอาพี่ลัง
ใหญ่
ลังช่วยไล่ด้วยพี่ลัง ไหวไหมพี่ลัง
เล็ก
ไถบังไว้ก่อนไถบังสองคนน่ะไถ
บังไว้บังไว้บังไว้
ไปยิงวะตามไป
ไประวังหลังระวังหลังแซง
ยังโอเคโอเคโอเค
สวัสดีครับ
ดีครับอ่านดี โอเคขอโทษกันขอโทษกันครับ ใจเย็นๆใจเย็นๆ
เอาพี่หลังเอามาช่วยหน่อยแล้วแล้วบอลมาแล้วดูบอลด้วยพี่หลัง เริ่มร้อนละเริ่มร้อนละ <laughs> เริ่มร้อนแล้วครับใจเย็นใจเย็นไป
ให้หนีก็จัดการ
ระวัง
แต่ไม่ได้เล่น อุ้ยสวยโอ้โหสวยจริง
ไปไปพี่
ไป
ลองได้ลองลองได้ลอง
นี่ไง
ลองได้ลองโอ้ย มุมมันแคบ หัวออต้อมมาเว้ย <laughs> คุณหลวงเจ็บไปเสร็จแล้ว ฮะคุณหลวง <laughs> เอาคุณหลวงเอามาพักกัน ระวัง โอ้โธ่เยี่ยม มุมต่อมุมต่อ
เฮ้ยสวยนะสวยนะกูคิกยิงโอ้โห้
โอ ยมันเต็มโก
แม่
ระวังระวังระวัง
เยี่ยมมาก
โอเคเยี่ยม
สุดยอดสุดยอด
เอาค่อยๆเลี้ยงไป
สบายใจ
ระวังหลัง
เป๊ะ
โอ้ย <laughs> ถลำเกินพี่ลัง ฮะเปลี่ยนพี่ต้อมลงไปเปลี่ยนพี่ลังไหม <laughs> เสริมเกมลุกเสริมเกมลุก
นิดเดียวนิดเดียวพี่นิดเดียว โอเคโอเคโอเค